เกือบลืม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาดูตอนที่ 51 กันโอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปรีบดูกันเลย โอ้เอ้ย นี่เหมือนเราจะอยู่ในมุมมองของ Titan Camera นะครับผมเปิดมา อุ้ยเหยียบนี่ไงล่ะเองซ่าเหรอ นะเอาอย่างกูสานี่ไงล่ะ กูสาป้องกันได้ เออหน้าจ่อยเอ้ยไปยังไงล่ะโดนเผา เฮ้ยมันจุกเหรอ จุกเหรอนั้นเอาระยะใกล้บีบหัว แต่ปาทิ้ง ยิงมันซะเลยดิ ตาย น่าจะตายแล้วแหละ เอ้ยอันนี้คนละตัวนะครับยิงหลับเผาก็เลย ไอ้เผาไม่ตายด้วย ดื้อ เอามีคิริโตะอยู่ด้วย เหยียบ อ้าวมีมาเอามาดิเอ็งมาดิได้จริงอะเอาจบแล้ว โหจบซะแล้วเชียว ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์กันเลยนะครับผม เปิดมาเนี่ยเราจะมาอยู่ในมุมมองของ Titan Cameraman นะครับผมเราก็กำลังไล่จัดการ Skibidi Toilet ลูกกระจอกอยู่ นะผมจัดการไปเยอะมากเลยจัดการแมงมุมด้วยดิ แล้วก็จัดการทำการใช้อาวุธปืนยิงไปหลายตัวนะครับแล้วก็ทำการใช้ค้อนในการทุบหัว Skibidi Toilet จนหน้าจ่อยแล้วก็ พ่นไฟใส่นะครับผมจนกลายเป็นกะโหลก นะครับผม ซึ่งฉากนี้เนี่ยน่าสนใจนะเพราะอะไรรู้ไหม เราอยู่ในมุมมองของคนที่เก่งทั้งทีนะผม ฉากแรกเนี่ย Titan Cameraman จะเหมือนจะทำการไล่ฆ่า Skibidi Toilet ธรรมดาตัวหนึ่งที่ตัวใหญ่นะครับผม แล้วก็อีกตัวนึงก็คือ Skibidi Toilet ธรรมดาแบบขาวเลยนะแต่ตัวใหญ่กว่า แล้วก็ Skibidi ให้ทำการเหยียบ Skibidi Toilet ที่เป็นแมงมุมนะครับ แล้วก็ทำการยิง Skibidi Toilet ที่มีปืนนะ ไอตัวนี้มันเอาโล่มาป้องกันก็เลยทุบหัวแล้วก็พ่นไฟ หัวแกเป็นกะโหลกเลยนะครับผม โคตรโหดเลย ไอ้นี่ยิงใส่ไปสองนัดแต่จูมนะครับผม ก็เลยทนไม่ไหวแล้วเข้าไประยะประชิดมันเลย ไม่ตายอีกเหรอตายไม่ตายก็บ้าเลย จากนั้นเนี่ยเขาก็เจอ Skibidi Toilet อีกตัวนึงที่โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้แล้วเขาก็ได้พ่นไฟใส่นะครับผมแล้วเขาเนี่ยจุดนี้น่าสนใจมากเพราะว่าเราไม่ได้เห็น Skibidi Toilet ที่มีฝาครอบ ตรงส้วมมานานแล้วนะครับผม ซึ่งเราก็ได้มาเห็นตอนนี้แหละโอเค แล้วก็ทำการดึงออกแล้วก็ดึง ง่ายมาก แล้วก็ช็อตนี้จะทำให้เราได้รู้ด้วยนะครับผมว่าเขาแบกที่คิริโตะเรามาด้วย กดไลค์ มีเฮลิคอปเตอร์ Skibidi Toilet มาอีกแล้วก็มานี่ดีแน่เหรอ จบนะครับผม อย่างที่เลยนะที่เราอยู่ในมุมมองของเจ้า Titan Camera นะครับผม อย่างที่เลยอะ มาเกลียดสายตาดูกัน เออเยี่ยม พุ่งเข้าไปเอ้ย มันจะไม่มีนะเนี่ย อาจุ๊บ ยิงเข้าไป มันจะไม่มีนะ น่าจะไม่มีเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่มี กดไลค์ มาสู้ต่อ อีพวกลูกกระจอก สู้แบบลูกกระจอกนะโง่ โอเคก็จบไปเพียงเท่านี้นะผมไม่ได้ไปถึงคลิปผมจบนะไอ้พวกนี้จบไปแล้วนะซึ่ง คลิปนี้ไม่ค่อยมีอะไรจะพูดเท่าไหร่เพราะว่ามันก็ธรรมดามันแค่มุมมองของ Titan Cameraman แต่ก็เจ๋งนะครับผม ซึ่งทำให้เราได้รู้แต่ว่า Titan Cameraman เนี่ยยังมีความสามารถที่อึดยิ่งกว่า Titan TV Man อีกนะครับผม เพราะว่าโดนอะไรแล้วไม่เป็นอะไรเลย โดนยิงก็ไม่เป็นอะไร นะผมเนี่ยโดนยิงหลายทีแล้วก็ยังไม่เป็นอะไร แถมความเร็วก็สูงด้วยนะครับผม กำลังก็เยอะด้วยนะ ปืนก็แข็งแรงเก่งแกร่งอานุภาพแรงด้วย เหมือนไอ้ตัวนี้จะแบบไม่โดนเผานะก็เลยดึงรวบ แล้วก็มีพี่คิริโตะมา เยี่ยมกดไลค์ให้แค่นั้นแหละ อ่ะก็ขอจบไปเพียงเท่านี้อันนี้จบแบบคลิปผมเลยนะครับผมท่านผู้ชม ไปละ ก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปด่วนนะเพราะฉะนั้นก็จะไม่ค่อยได้ตัดนะครับผม